ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสองธันวาคมหกห้าเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มจะพามาติดตามเลข รัฐบาลไทยจาก เจ้เลขวิ่งเนาะครับเนาะเจ้เลขวิ่งเพิ่นส่งเลขรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม นะครับ งวดก่อนก็ว่าเขานะครับ เอฟ ซี แต่พ่อแต้มบ่บ่บ่เห็น ครับงวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดแรกนะครับ เอฟ ซี เนาะพ่อแต้มเสียเมา เอ่อ ลงฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันนะครับ เอฟ ซี ครับ เอาได้ตัวใดเบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี เจ้เลขวิ่งนี่บ่มีแต่เลขลาวเนาะเลขไทยก็มีนะครับ วัน สามสิบ สามสิบธันวาคมนะครับเนาะ สามสิบธันวาคมหกห้า ครับ ครับนี่คือเป็น สายย่างเพิ่นเนาะครับเนาะเตรียมเขียนหวยรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ เพราะว่าเกเลขวิ่งเราก็มีแต่เลขลาว ไม่พอเตรียมงวดนี้มีเลขไทยนำพอเตรียมก็ได้เขียนหวยรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะกับเจเลขวิ่ง เบิ่งเพิ่นให้มาจังไดครับ เอฟ ซี บน บนหกกับเจ็ด ครับ ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับ เอฟ ซี เนาะพ่อแต้มก็ ยังบ่บ่บ่เห็น ของงวดที่มาผ่านมาพอเรียกคนเข้าบ่ จับคู่มาเนาะครับเนาะมี หกหนึ่ง หกห้า หกแปด ครับ วันนี้หลักเจ็ดครับ เอฟ ซี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ครับ มันคนจะมีเลข เลขสามตัวนำครับ เอฟ ซี เลขสามตัวมี สี่ หก หนึ่ง สี่ หก แปด หก เจ็ด สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง นี่ครับ เลขของเกเลขวิ่งเลขรัฐบาลไทยเฮาเนาะครับน้องงวดวันที่สามสิบธันวาคมวันนี้ต้นเน้น เพิ่นเน้นมาอยู่เดิครับ เจ็ดสี่ ครับเพิ่นเน้นมาซ้ำนี้ครับ เอฟ ซี บน แต่ว่าส่วน ซุมนี้ก็เบิ่งเอา เอฟ ซี เนาะมักกะ พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ครับนี่คือของเจเลขวิ่งนะครับและรัฐบาลไทยเฮางวดวัน สามสิบธันวาคมหกห้าเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันบัดนี้ล่างครับ เอฟ ซี ก็เตรียมผ้าเบิ่งล่างเนาะครับเนาะ ล่าง ล่างนี่เพิ่นให้มา สอง สองกับห้า ครับเพิ่นให้มาจั่งซี้ จับคู่ล่างเนาะครับเนาะ มี สองศูนย์ สองสี่ สองห้า บัดนี้ห้า มีห้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ครับ เอฟ ซี รู้สึกว่าเพิ่นจะเน้นที่สองนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าอันนี้เพิ่นเน้นที่ เพิ่นฉีดมาเนาะครับเนาะ บนนี้เน้นหก ล่างมันฉีดมานี่ก็คือ สอง ครับ มีสอง สองศูนย์ แล้วก็ ห้าสอง ครับ เอฟ ซี นี่คือรัฐบาลไทย วันที่สามสิบธันวาคมหกห้าเนาะครับเนาะกับเจ เจเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับ มาส่งมาให้พ่อเตรียม เอาไปเบิ่งว่าเป็นแนวทางนำกันครับ เอฟ ซี ครับรัฐบาลไทยของเก้เลขวิ่ง เงินล้านมันโอ้ธรรมดาได้เงินล้านวิ่งเงินล้าน วันศุกร์ที่สามสิบธันวาคมหกห้านี่รัฐบาลนะครับเนาะบน หกกับเจ็ด รู้สึกว่าจะเน้นหกบ่ครับเพราะว่ามันขีดใต้เนาะ หกหนึ่ง หกห้าหกแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้า สี่หกหนึ่ง สี่หกแปด หกเจ็ดสี่สามเจ็ดหนึ่งนี่ครับที่พ่อแต้มลงให้ เอฟ ซี ไปนี่ ครับ มาในส่วนเลขล่าง ครับล่างสองกับห้า เพิ่นขีดเส้นใต้ที่ที่สองนะครับเนาะ จับคู่สองศูนย์สองสี่สองห้า ห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ด ตัวเน้นเพิ่นก็ที่เป็นสองศูนย์กับห้าสองนะครับเนาะเพิ่นขีดเส้นใต้ไว้ นะครับ นี่ครับ เอฟ ซี เอาขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเกเลขวิ่งเนาะครับเนาะที่ส่งตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้มเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะวันที่สามสิบธันวาคมหกห้า ครับขอให้เขาปังๆเด้อเกเลขวิ่งเนาะครับเนาะ อืม แต่ว่า คันเขางวดนี้งวดหน้าพ่อแต้มก็ติดตามมาอีกเนาะครับเนาะมาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกัน ครับ ครับ เอฟ ซี มักชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะแต่พ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำเด้อครับเด้อคันมักตัวใดเฮาก็อย่าลืม ไปสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะยังเลขล่างเฮาก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับเนาะคนละใบสองใบติดไม้ติดมือไว้เนาะครับเนาะเถื่อโชคดี ถือใส่ปีใหม่นะครับเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวก็ เอฟ ซี เบิ่งเอาครับอันนะ รู้สึกว่าเพิ่นจะเน้นที่เจ็ดสี่ตัวเดียว ครับเลขสามตัวก็มีสี่หกหนึ่งสี่หกแปดหกเจ็ดสี่สามเจ็ดหนึ่ง ครับมักตัวใดก็พิจารณาเอานะครับเนาะเบิ่งไว้ ครับ เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขอให้โชคๆมันๆ ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะใส่ปีใหม่ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงครับเนาะให้ถูกหวยรวยเงินกันถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันครับ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม